กลางป่าเขาแห่งหนึ่งในภาคอีสาน มีพระรูปหนึ่งนั่งสงบอยู่ใต้ร่มไม้ ท่านคือ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี หนึ่งในศิษย์สายตรงของพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต ผู้ดำรงธรรมและนำพาจิตคนให้พ้นทุกข์ หลวงปู่เทสก์เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2445 ที่อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย บวชเมื่ออายุ 20 ปี และได้ออกธุดงค์ไปยังถิ่นทุรกันดารเพื่อปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ท่านได้พบพระอาจารย์มั่น และปฏิบัติตามอย่างไม่ย่อท้อ ทั้งกลางป่า กลางดง และในถ้ำลึก คำสอนของหลวงปู่เทสก์นั้นเรียบง่ายแต่ตรงไปตรงมา ท่านเน้น ดูจิต การกลับมามองดูความคิด ความรู้สึกภายใน ท่านกล่าวว่า ธรรมะไม่มีขาย อยากได้ต้องปฏิบัติเอา และอย่าคิดว่าพระพุทธเจ้าสอนยาก เราต่างหากที่ไม่อยากทำ ชีวิตของท่านคือแบบอย่างของความเพียร สัจจะ และความกล้าหาญทางธรรม แม้จะเป็นพระเถระผู้ใหญ่ แต่ยังดำรงชีวิตเรียบง่าย และย้ำเสมอว่า การบรรลุธรรมอยู่ที่การปล่อยวาง ไม่ใช่การยึดถือ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี เป็นหนึ่งในเสาหลักสายกรรมฐาน ที่นำธรรมะแผ่ขยายจากป่าลึกสู่เมือง ท่านเป็นผู้นำแนวคิด สมถะ วิปัสสนา มาสู่คนทั่วไป ให้เห็นว่าธรรมะไม่ใช่ของไกล แต่คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัว ใกล้ใจ และใกล้ความจริง หลวงปู่ละสังขารเมื่อปี พ.ศ. 2537 ด้วยวัย 92 ปี แต่คำสอนของท่านยังคงดำรงอยู่ในใจของผู้แสวงหาและในหนทางของความว่าง เพราะธรรมะไม่มีวันตาย มีแต่ใจเราที่ยังไม่ตื่น